สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ นี่ครับ สมเด็จปรกโพสะดุ้งกับ วัดเขาตะเครา เนื้อนะครับเหมือนสมเด็จอินโดจีนหรือเหมือนสมเด็จหลวงปู่เผือกเลย นี่คือสมเด็จวัดเขาตะเครารุ่นแรก วันนี้เนี่ยเราได้ข้อมูลว่าสมเด็จวัดเขาตะเครารุ่นแรกสร้างครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งเนื้อมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะของเนื้อพระก่อนปี สองพันห้าร้อย นี่แหละครับ นี่คือหลวงพ่อวัดเขาตะเครารุ่นแรกตัวจริงนะครับ คือ ถ้าเพื่อนๆศึกษาพระสมเด็จนะ เพื่อนๆจะเข้าใจเลยว่าถ้าเราไม่มีตัวเปรียบเทียบ การที่จะเรียนรู้พระสมเด็จได้จริงๆนั้นเรามีสมเด็จวัดระฆังอ่ะเป็นต้นแบบโดยมีสมเด็จหลวงปู่นาค แต่ถ้าไม่เคยเห็นหลวงปู่นาคที่แท้จริงเป็นอย่างไร ไม่เคยเห็นแปดห้าเป็นอย่างไร เราก็จะไม่รู้เลยว่าสูตรเนื้อพระของวัดระฆังเป็นยังไง แล้ววัดเขาตะเคราเนี่ย เขาสร้างเหรียญมาตั้งแต่สมัยไหนอ่ะใช่ไหม เป็นไปไม่ได้เหรอว่าจะมีการสร้างพระเนื้อผงอ่ะในช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ในช่วงสงครามวัดดังๆทั่วประเทศอะทุกวัดน่ะก็ได้สร้างวัตถุมงคลเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไปได้มีของดีติดตัวนะแต่เราไม่รู้เลยว่าวัดไหนมี เพียงแต่ว่าเรารู้จักอย่างเดียวว่ามีการทำพิธีอินโดจีนนะครับชินราชอินโดจีนแม้กระทั่งชินราชอินโดจีนเองอ่ะเราก็รู้แต่ว่ามีการสร้างพระชินราชแต่ไม่รู้ว่ามีการสร้างพระสมเด็จเนื้อผงด้วยใช่ไหมครับแล้วใน ในในทั่วภูมิภาคทั้งสี่ภาคของประเทศไทยอ่ะเพื่อนๆลองคิดดูนะว่า หลวงพ่อเงินบางคลาน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เนี่ยถึงแม้หลวงพ่อเงินท่านจะมรณภาพไปแล้วล่ะ วัดท่านน่ะมีการสร้างไหม อันนั้นก็ไม่มีใครบอกมา ทุกอย่างเนี่ยเราถูกเซียนพระกำหนดเลยความจริงแล้วนะถ้าเราศึกษาเราเรียนรู้ก็นี่ไงเรามาดูว่านี่นี่คือพระสมเด็จ ที่สร้างในช่วงอินโดจีนนะครับเพื่อนๆดูเนื้อหานะครับเห็นไหมผมขยายเนื้อให้เพื่อนๆดูว่ามันไม่ต่างอะไรกับของอินโดจีนหรือว่าของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเลยนะครับแล้วดูสูตรเนื้อเขาเนี่ยเขาเป็นสูตรเดียวกับวัดระฆัง ใช่ไหมไปในแนวทางเดียวกันเลย มันไม่ยากถ้าเราจะเรียนรู้ศึกษา คือเอาจริงๆอ่ะเพื่อนๆคิดว่าพระแท้สากลเป็นยังไง พระแท้สากลคือพระที่ซื้อขายได้เท่านั้นเองใช่ไหมอ่ะสมมติ ถ้าเรามีพระแท้แต่เราเอาไปขายอ่ะเซียนพระที่เขาไม่ซื้อเนี่ยแสดงว่าพระนั้นเป็นพระเก๊เหรอไม่มาตรฐานสากลเหรอ พระหนึ่งองค์มีเจ้าของได้คนเดียวนะครับคนที่เล่นเป็นดูเป็นเท่านั้นน่ะเขาถึงจะกล้าซื้อนะครับแต่คนที่ดูไม่เป็นนะครับได้ได้แต่คอยวิพากษ์วิจารณ์กันแนะกันแหนว่าเก๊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  แต่พอถามว่าแท้เป็นยังไงตอบไม่ได้ใช่ไหมแล้วเราดูสิว่าถ้าเรามีกระบวนการเรียนรู้ที่เหมือนกันเพื่อนๆก็จะมีความสุขใช่ไหมความรู้ที่เหมือนกันมันจะไม่ทำให้เราทะเลาะกันแล้วทุกคนนะครับสามารถจะมองเห็น ความเป็นพระแท้ได้เหมือนเหมือนกันแล้วทีนี้การเล่นหาสะสมมันก็สามารถจะตกทอดไปสู่รุ่นต่อรุ่นนะครับสมเด็จหลวงพ่อวัดเขาตะเคราพิมพ์สะดุ้งกลับเนี่ยเป็นพิมพ์นิยมที่หายากกลายเป็นพระในตำนานที่ไม่ค่อยเห็นกันอยู่แล้วนะครับ องค์นี้เนี่ย ก็เอามาแบ่งปันในราคาย่อมเยานะครับสบายกระเป๋าองค์ละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเอง ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด หก ห้า หก สาม เก้า หก ห้า เก้า นิรันดร์วรรณสุข นิรันดร์คนพันเอ็กซ์ ศึกษาแบบไหนสะสมแบบนั้นครับพระสมเด็จวัดเขาตะเคราพิมพ์สะดุ้งกลับ